คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณคลิปนี้นะคะ จะเป็นสูตรหลัก 10 บน โชคดี 18 งวดนะคะ โดยสูตรการคำนวณจะใช้หลักพันบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่าง บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 2 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 1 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 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขเด่นของงวดนั้นๆนะคะ ทีนี้เรามาดูสถิติการคำนวณสูตรนี้นะคะ ทั้งหมดเดินมา 18 งวดนะคะ ค่ะ สถิติของการเดินสูตรนี้นะคะ ทั้งหมด 18 งวดนะคะ จะเริ่มงวดแรกในงวดที่ออก 174 055 และ 2 ตัวล่างออก 29 นะคะ 4 บวก 2 นะคะ ได้ 6 นะคะ 6 บวก 9 ได้ 15 15 บวก 8 ได้ 23 23 บวก 8 ได้ 31 31 บวก 1 นะคะ ได้ 32 นะคะ 32 เราก็จะนำเลข 32 มาบวกเลขคงที่ด้านบนนะคะ ใช้เฉพาะเลขตัวท้ายนะคะ2บวก1ได้ 3 3บวก1ได้4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สถิติที่สูตรนี้เดินมานะคะ ตั้งแต่งวดแรกนะคะ แอดมินก็จะขยายให้ดูชัดๆเนาะเฉพาะ นี่นะคะ ในงวดแรกนะคะ งวดแรกที่สูตรนี้เดินนะคะ เลขเด่นคำนวณได้ 3 4 5 6 นะคะ ผลการออกรางวัลนะคะ ออก 6 4 7 นะคะ หลัก 10 ก็เข้ามาที่เลข 4 นะคะ งวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 คำนวณได้ 4 5 6 7 นะคะ หลัก 10 เข้าที่เลข 6 นะคะ งวดที่3นะคะ คำนวณได้7 8 9 0นะคะ ผลการออกรางวัลนะคะออก006นะคะหลัก10เข้าที่เลข0นะคะ งวดที่4ค่ะงวดที่4ที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้7 8 9 0นะคะ7890ผลการออกรางวัล476หลัก10เข้าที่เลข7ค่ะ งวดที่5นะคะ คำนวณได้7890นะคะผลการออกรางวัล787หลัก10เข้าที่เลข8งวดที่6ค่ะ คำนวณได้8901ผลการออกรางวัลออก388นะคะหลัก10ก็เข้าที่เลข8ค่ะ งวดที่7คำนวณได้6789นะคะผลการออกรางวัลออก197ก็เข้าที่หลัก10เข้าที่เลข9ค่ะ งวดที่8ที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้4 5 6 7นะคะ ผลการออกรางวัลออก5 6 4หลัก10เข้าที่เลข6ค่ะ งวดที่9นะคะ คำนวณได้5 6 7 8ผลการออกรางวัลออก3 7 5หลัก10เข้าที่เลข7งวดที่10ค่ะ คำนวณได้0 1 2 3ผลการออกรางวัลนะคะออก2 2 3เข้าที่เลข2นะคะหลัก10นะคะ งวดที่11นะคะที่สูตรนี้เดินนะคะ0 1 2 3ค่ะผลการออกรางวัลออก5 2 2หลัก10เข้าที่เลข2นะคะ งวดที่12นะคะที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้0 1 2 3ค่ะผลการออกรางวัลออก9 2 4หลัก10เข้าที่เลข2นะคะ งวดที่13นะคะ งวดที่13คำนวณได้3 4 5 6ผลการออกรางวัลออก5 4 1นะคะเข้าที่เลข4นะคะหลัก10นะคะ งวดที่14นะคะ คำนวณได้4 5 6 7ค่ะผลการออกรางวัลออก774หลัก10เข้าที่เลข7ค่ะ งวดที่15นะคะ คำนวณได้0 1 2 3ผลการออกรางวัลออก2 2 7นะคะหลัก10เข้าที่เลข2ค่ะ งวดที่16นะคะ คำนวณได้7 8 9 0ผลการออกรางวัลออก403นะคะหลัก10เข้าที่เลข0ค่ะ งวดที่17 3 4 5 6นะคะผลการออกรางวัลออก938นะคะหลัก10เข้าที่เลข3และงวดที่18นะคะงวดที่18ที่มันเดินมานะคะ คำนวณได้4 5 6 7นะคะผลการออกรางวัลผลการออกรางวัลออก4 4 6นะคะหลัก10เข้าที่เลข4ค่ะ นี่นะคะสถิติการเดินของสูตรโชคดี18งวดนะคะ ทีนี้เราจะมาดูการคำนวณของสูตรนี้นะคะในงวดวันที่16พฤษภาคม63นะคะ หลักพันคือเลข3 10ล่างคือเลข7หน่วยล่างคือเลข7ร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข7ร้อยท้ายครั้งที่1คือเลข6หน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข1และร้อยท้ายครั้งที่2คือเลข4นะคะ3 7 7 7 6 1 4นะคะ3บวก7ได้10 10บวก7ได้17 17บวก7ได้24 24บวก6ได้30 30บวก1ได้31 31บวก4ได้35ค่ะ ทวนอีกครั้ง3บวก7ได้10 10บวก7ได้17 17บวก7ได้24 24บวก6ได้30 30บวก1ได้31 31บวก4ได้35 35เราก็จะนำเฉพาะเลข5ตัวท้ายนะคะมาบวกเลขคงที่ของเราคือเลข1 1 1 1นะคะ5บวก1ได้6ค่ะ6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9ค่ะ และนี่นะคะหน้าตาเลขเด่นหลัก10บนนะคะ ในงวดวันที่16พฤษภาคม63สำหรับสูตรนี้คำนวณได้6 7 8 9ค่ะ คราวนี้นะคะเราจะลองนำมาตัดนะคะ นำมาตัดกับสูตรเลขดับค่ะดับบนของเรานะคะดับทุกหลักของเราเลขดับดับได้เลข6นะคะในสูตรที่1และสูตรที่2ดับได้เลข2นะคะเลขเด่นเราคำนวณได้เลขดับเราก็ตัดดับนะคะ ดับก็คือเลข6นะคะดับก็คือเลขที่ไม่มานะคะ เพื่อนๆสามารถดูสูตรเลขดับได้ที่ตัว i ด้านบนนะคะ หรือตอนท้ายนะคะแอดมินจะขึ้นไว้ให้นะคะ และสูตรเลข ดับหลักสิบนะคะ ดับหลักสิบบน เลขดับนะคะดับหลักสิบดับได้เลข8นะคะ ก็ดับไป2ตัวนะคะ ก็จะเหลือเลขเด่นหลักสิบนะคะคือเลข7และเลข9นะคะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะ ค่ะช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ